สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิวแอปนี้เลยนะครับ V ไม่รู้ V V ไม่รู้ครับมารีวิวแอปนี้เลยนะครับ ขั้นแรกนะฮะให้ทุกคนเข้าที่ Play Store เลยนะฮะ แล้วนะให้ทุกคนพิมพ์คำว่า กดกดตรงนี้พิมพ์คำว่า V I V I V I D E นะฮะ ทุกคนจะเจอฮะตรงนี้ครับ ให้คนโหลดมานะฮะ ตอนนี้เขาก็อัปเดตให้อัปเดตแล้วนะครับ ใครชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ได้นะครับ ผมกดไปแล้วนะผมจะไม่ได้กดดูนะฮะ แค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ